ตั้งแต่มนุษย์เริ่มมีวิวัฒนาการที่รวดเร็ว การขยายเผ่าพันธุ์จึงทำให้มีจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก จนกระทั่งมนุษย์เริ่มออกหาพื้นที่เพื่อตั้งอาณานิคม เกาะร้างอาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นสำหรับการค้นพบแผ่นดินเพื่ออพยพไปอยู่อาศัยของมนุษย์สักกลุ่มที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวายของแผ่นดินใหญ่ ซึ่งในบางเกาะที่หลังจากการตั้งรกรากไปแล้วนั้น ก็ได้กลายสภาพเป็นเมืองที่ทั้งเจริญขึ้น หรือแม้กระทั่งกลายเป็นความแออัดจนเต็มพื้นที่บนเกาะจากการเข้ายึดครองของสิ่งปลูกสร้างและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ จนเรียกได้ว่าเป็นเมืองเกาะ และในวันนี้ Abdulthaitube จะขอพาไปพบกับ สิบ เมืองเกาะที่มีความแออัดจากทั่วโลกไปชมกันครับ อันดับที่สิบ เมืองลินดาว เมืองลินดาวเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ตั้งอยู่ใกล้กับจุดเชื่อมของพรมแดนออสเตรีย เยอรมัน และสวิตเซอร์แลนด์ อยู่ทางด้านตะวันออกของทะเลสาบคอนสแตนต์ เมืองแห่งนี้เชื่อมต่อกับแผ่นดินใหญ่ด้วยสะพานและทางรถไฟ โดยมีประชากรประมาณ สามพัน คน บนพื้นที่ สามสิบสามจุดหนึ่งแปด ตารางกิโลเมตร เมืองเกาะแห่งนี้เต็มไปด้วยอาคารแบบยุคกลางและอาคารกึ่งไม้ที่ประกอบไปด้วยอสังหาริมทรัพย์ โรงเรียน โรงพยาบาล แหล่งช้อปปิ้ง และรวมไปถึงสถานที่จัดงานเทศกาลประจำเมือง และแทบไม่น่าเชื่อนะครับว่าเมืองลินดาวนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม แต่ว่ามีหลักฐานของการตั้งถิ่นฐานของชาวโรมันยุคโบราณบนเกาะแห่งนี้มาตั้งแต่ศตวรรษที่หนึ่งเลยทีเดียว อันดับที่เก้า Santa Cruz del Islote Santa Cruz del Islote ตั้งอยู่นอกชายฝั่งทะเลแคริบเบียนของโคลัมเบีย เป็นเกาะที่มีผู้คนหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งในโลก มีที่อยู่อาศัยประมาณ เก้าสิบ หลังคาเรือน และมีจำนวนประชากรประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คน ที่อัดแน่นกันอยู่บนเกาะที่มีเนื้อที่เพียงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางเมตร ความแออัดที่มีมากขนาดนี้ทำให้ชาวเกาะแห่งนี้ต้องฝังศพของพวกเขาในเกาะใกล้เคียง เพราะไม่มีที่ว่างสำหรับทำสุสานและพวกเขายังต้องเล่นกีฬาบนเกาะที่อยู่ใกล้เคียง เนื่องจากจัตุรัสสาธารณะกลางเมืองเพียงแห่งเดียวใน Santa Cruz del Islote นั้น มีขนาดประมาณแค่ครึ่งหนึ่งของสนามเทนนิสเท่านั้น อันดับที่แปด Isola dei Pescatori Isola dei Pescatori หรือเกาะชาวประมงในภาษาอิตาลี เป็นเกาะที่อยู่ทางเหนือสุดของหมู่เกาะเบอโรเมียน หนึ่งในเกาะหลักสามแห่งที่อยู่ในทะเลสาบลาโกมัจจอเร โดยมีประชากรประมาณ ห้าสิบ คน เป็นเกาะเดียวในเกาะใกล้เคียงที่มีคนอาศัยอยู่ตลอด มีถนนแคบๆไว้เป็นทางลัดเลาะตามชุมชน ที่อยู่อาศัยนั้นถูกปูด้วยหิน และได้เชื่อมออกไปยังทางเดินเล่นที่อยู่รอบเกาะ ซึ่งทางเดินนี้มักถูกน้ำท่วมอยู่บ่อยครั้ง ในส่วนของอาคารบ้านเรือนก็ถูกสร้างขึ้นใกล้ชิดกันจนเต็มพื้นที่ของเกาะในที่สุด แม้ว่าอาชีพการทำประมงแบบดั้งเดิมยังคงมีอยู่ แต่เสน่ห์อันเก่าแก่แบบนี้ก็เป็นตัวส่งเสริมในการท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญที่สุดของชาวเกาะ อันดับที่เจ็ด Mexcaltitán Mexcaltitán เป็นเมืองเกาะขนาดเล็กที่มนุษย์ได้เข้าไปตั้งถิ่นฐานขึ้นอยู่นอกชายฝั่งแปซิฟิกของเม็กซิโก เมืองนี้ตั้งอยู่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำโดยมีลำคลองป่าชายเลนล้อมรอบในช่วงฤดูฝนเดือนมิถุนายนถึงตุลาคมมักจะเกิดน้ำท่วมที่ท้องถนนและผู้คนก็เปลี่ยนไปใช้การพายเรือเพื่อการเดินทางผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่าจริงๆแล้วเม็กซ์คาติตันอาจจะคือแอสลานในตำนานซึ่งเป็นบ้านเกิดของบรรพบุรุษชาวแอสเท็กในปัจจุบันเมืองเกาะแห่งนี้มีจุดเด่นคือเป็นเมืองเลี้ยงกุ้งซึ่งมักจะพบเห็นกุ้งถูกตากแห้งเอาไว้ทั่วทั้งเมือง อันดับที่หก Trogir โทรเกียตั้งอยู่ใกล้กับเมืองสปลิตเป็นหนึ่งในเมืองจากยุคกลางที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีที่สุดในยุโรปและไม่ว่าจะเป็นถนนสไตล์ยุคกลางที่มีขนาดเล็กคดเคี้ยวภายในเมืองเกาะแห่งนี้ความแน่นหนาของสิ่งปลูกสร้างก็ยังเผยให้เห็นร้านอาหารที่ซ่อนอยู่และแกลเลอรี่ศิลปะที่สะดุดตาทางเดินเล่นริมทะเลอันกว้างใหญ่รอบเมืองไปจนถึงท่าเรือที่เต็มไปด้วยเรือใบหลายลำอาคารบ้านเรือนเป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างสถาปัตยกรรมโรมาเนสและสถาปัตยกรรมโกธิก เมืองเกาะแห่งนี้ยังมีมหาวิหารเซนต์ลอเรนซ์ในสไตล์เวนิสอันงดงามรวมถึงศาลากลางและป้อมปราการจากยุคกลางอีกด้วย อันดับที่ห้า เนเซบา เนเซบามักจะถูกเรียกกันว่าไข่มุกแห่งทะเลดำ เนเซบาเป็นเมืองเกาะที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากโดยอิงจากประวัติศาสตร์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลากว่า สามพัน ปีส่วนที่เก่าแก่ของเมืองตั้งอยู่บนเกาะที่เชื่อมต่อกันกับแผ่นดินใหญ่ด้วยทางหลวงขนาดเล็กที่ถูกสร้างขึ้นในอดีตซึ่งทางหลวงขนาดเล็กนี้เป็นหลักฐานของการเข้ายึดครองโดยอารยธรรมต่างๆที่หลากหลายตลอดการดำรงอยู่ของเกาะแห่งนี้ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนเซบาจะมีอาคารมากมายเต็มพื้นที่ของเกาะก็ตามแต่ก็ยังได้รับการกล่าวขานว่าเป็นเมืองที่มีจำนวนโบสถ์ต่อสัดส่วนของประชากรมากที่สุดอีกด้วย อันดับที่สี่ Flores ฟลอเรส ประเทศกัวเตมาลา ตั้งอยู่บนทะเลสาบเปเทนอิตซา และได้เชื่อมต่อกับแผ่นดินใหญ่ด้วยทางหลวงสายสั้นๆ ไปยังเมืองแฝด ได้แก่ซานตาเอเลนา และซานเบนิโต ในยุคก่อนโคลัมบัส เมืองฟลอเรสนั้นเป็นเมืองมายาของนอร์ทเปเตน ซึ่งคือเมืองหลวงของอาณาจักรอิตซามายา ก่อนจะถูกโจมตีโดยเรือของสเปนในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ในปัจจุบันเหตุผลหลักของนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ในการเยี่ยมชมเมืองฟลอเรส ก็คือการได้ใกล้ชิดกับซากปรักหักพังของชาวมายาที่มีชื่อเสียง ถึงแม้ว่าจะมีอาคารที่ดูแน่นขนาด แต่เมืองของเกาะแห่งนี้ก็ยังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว เนื่องจากเมืองนี้นั้นเต็มไปด้วยอาคารในยุคล่าอาณานิคมที่มีหลังคาสีแดง และถนนที่ปูด้วยหินอย่างมีเอกลักษณ์ โบสถ์เก่าแก่ โรงแรม และร้านอาหารมากมายที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว อันดับที่สาม มาเล มาเลเป็นเมืองหลวงและเมืองที่มีประชากรมากที่สุดใน maldives มีผู้คนมากกว่า หนึ่งแสน คนที่หนาแน่นบนเกาะเล็กๆแห่งนี้ เนื่องจากไม่มีพื้นที่เพื่อขยายไปสู่ชนบทโดยรอบ โครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดจึงต้องตั้งอยู่ในตัวเมือง น้ำประปามาจากน้ำบาดาลที่แยกเกลือออกจากน้ำทะเล ในขณะที่ไฟฟ้าถูกสร้างขึ้นในเมือง โดยใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซล ขยะมูลฝอยจะถูกนำส่งไปยังเกาะใกล้เคียง ผู้ตั้งถิ่นฐานกลุ่มแรกในเมืองหลวงของหมู่เกาะ maldives แห่งนี้ คือชาวดราวิเดียน ซึ่งมาจากชายฝั่งใกล้เคียงของอนุทวีปอินเดียสมัยใหม่ และชายฝั่งซีลอนนั่นเอง อันดับที่สอง แมนฮัตตัน แมนฮัตตันเป็นหนึ่งในห้าเมืองของนครนิวยอร์ก และเป็นสิ่งแรกๆที่ผู้คนมักนึกถึงเมื่อพูดถึงนครนิวยอร์ก แมนฮัตตันเป็นเมืองเกาะที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในนครนิวยอร์ก คำว่าแมนฮัตตันนั้นมาจากชาวเลนาเป้ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ก่อนชาวยุโรปที่จะมาล่าอาณานิคม และแปลว่าเกาะแห่งหมู่เนินเขา ต่อมาในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ชาวดัชได้ทำการสร้างป้อมปราการบนเกาะแมนฮัตตัน ซึ่งถือเป็นจุดกำเนิดของนครนิวยอร์ก ในปัจจุบันนี้แมนฮัตตันเป็นหนึ่งในเมืองเกาะที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก โดยมีประชากรประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านคน บนพื้นที่เกาะขนาด ห้าสิบเก้าจุดสี่เจ็ด ตารางกิโลเมตร อันดับที่หนึ่ง เวนิส เวนิสเป็นเมืองเกาะที่มีคลองที่มีชื่อเสียงระดับโลก ถูกสร้างขึ้นบนหมู่เกาะทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เกาะ ซึ่งได้เชื่อมต่อกันด้วยสะพาน สี่ร้อยห้าสิบห้า แห่งในใจกลางเมืองเก่าแก่แห่งนี้ คลองได้ทำหน้าที่เปรียบเสมือนถนน และการคมนาคมของเมืองแห่งนี้จะใช้เส้นทางน้ำหรือทางเดินเท้าเป็นส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตาม ในช่วงที่น้ำขึ้นสูงในฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวในช่วง หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมาที่จัตุรัสซานมาโก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต่ำที่สุดของเกาะจะถูกน้ำท่วมทั้งหมด และในทุกๆ หนึ่งร้อย ปี เมืองเวนิสจะจมลงไปประมาณ เจ็ด เซนติเมตร ในขณะที่รายงานล่าสุดระบุว่าในช่วงศตวรรษที่ผ่านมาที่นี่ได้จมลงไปประมาณ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลในเอเดรียติก ที่ทำให้เวนิสได้จมลงจากฐานของตนเอง แนวทางหนึ่งที่นักวิชาการได้เสนอคือการยกเมืองให้สูงขึ้นจากระดับน้ำทะเล โดยการสูบน้ำลงในดินใต้เมืองเกาะแห่งนี้